การจัดที่นั่งพระภิกษุสงฆ์ตามงานพิธีต่างๆเราจะรู้ได้ยังไงว่าพระสงฆ์รูปไหนควรจะนั่งตรงไหนครับพระอาจารย์เราเจ้าภาพจะทำยังไงเจ้าคะ
ในเมืองหลวงเขาก็ยึดถือเรื่องสมณศักดิ์กัน พระท่านก็จะรู้หน้าที่ของท่านเองว่ารูปไหนควรนั่งหน้านั่งหลัง หลักๆใครเป็นประธาน ถ้าอยู่ ในละแวกในถิ่นเดียวกัน
อือหือ
หรือว่าในกลุ่มกรุงเทพมหานคร
โอ้
ก็จะเป็นเขตเมืองหลวง
เจ้าค่ะ
ก็พระท่านก็จะรู้หน้าที่ของท่านเองว่ารูปไหนควรนั่งหน้านั่งหลัง แต่ว่าเราจับหลักๆเวลาเราจะทำงานเนี่ยเราจะเอาใครเป็นประธาน ก็ต้องดูว่าประธานนั้นในเมืองหลวงเขาก็ยึดถือเรื่องสมณศักดิ์กัน ก็ต้องเอาสมณศักดิ์สูงสุดนะขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อายุไม่เกี่ยว
พรรษาไม่เกี่ยว
สมณศักดิ์หรือหน้าที่การปกครอง
อ๋อเจ้าค่ะอ๋อค่ะ
นะ นอกนั้นก็เดี๋ยวท่านก็รู้หน้าที่กันเองนะว่าควรจะนั่งลำดับอย่างไร ถ้าเป็นพิธีทั่วไปนะพิธีราชนะถ้าพิธีหลวงเขาก็ยึดเอาตามสมณศักดิ์นั่นแหละท่านก็จะนั่งตามลำดับของท่านเอง
เจ้าค่ะ
ท่านก็จะรู้
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่สมเด็จพระราชาคณะรองสมเด็จพระราชาคณะชั้นธรรมชั้นเทพชั้นราชนะชั้นสามัญพระครูสัญญาบัตรเรื่อยไปนะในท่านก็จะทราบกันเองหรือมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกจัดลำดับให้ทางนี้ก็เป็นไปตามสมณศักดิ์ยศของพระนั่นแหละนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ